สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน <laughs> มาวันนี้ยายอ้อยดังอยู่ในสวนยายอ้อยหาเพื่อนเพื่อนมาพิสูจน์ อันยายอ้อยหายดอกบุกไปนะเนาะค่ะเนาะดอกบุกนะมีคนห้ามมาไล่อย่างมีคนห้ามมาไล่ว่ามันเหม็นบ่ <laughs> แต่ว่าดอกบุกมาดมแล้วยายอ้อยหาเพื่อนๆมาดมเด้อจ้ะ <laughs> แต่หน้าอีตาอีเป็นบวมๆนี่เด้อยายอ้อยเพิ่งไปให้มาค่ะยายอ้อยไปให้ไปห้างหญ้ามัน ไปห้างหญ้ามันมาจ้ะเพื่อนๆยายอ้อยยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่จ้ะ เดี๋ยวยายอ้อยจะหาเพื่อนๆมาดมเบิงดอกบุก ถ้ามันเหม็นมันนั่งอยู่ใกล้ๆปานนี้มันก็คงจะได้กินแล้วมั้งเนาะค่ะเพื่อนๆบ่ถึงกับดมหรอกว่าเนาะแต่ว่ายายอ้อยหาเพื่อนๆมาดมยายอ้อยนั่งอยู่ใกล้ๆนี่เด้อค่ะดอกเขาดอกไก่เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะได้ล่ะ นี่ อันนี้ก็ต้นจ้ะเพื่อนๆนี่อันนี้ลำต้นจ้ะเห็นบ่ค่ะ อันนี้แกงได้แล้วค่ะ แต่ว่ายายอ้อยบ่ทันได้แกงเฮีย ยายอ้อยบ่ทันได้แกงยายอ้อยบ่ทันเอาไปแกงค่ะเฮียจ้ะเพื่อนๆนี่ ต้นนี้ อ้อยจงไว้ให้มันเกิดได้หลายก่อนจ้ะจะเอาไปแกง แล้วก็อันนี้ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง กำลังจะเกิดจ้ะ ห้าตัวนี้มันอันดอกมันนี่ยุบค่ะเพื่อนๆดอกมันนี่ยุบแล้วค่ะ มันอีกเกิดนอค่ะ เกิดนอแบบนี้ขึ้นมาหลายๆจ้ะนอใหญ่ๆ มาค่ะเพื่อนนี่อย่าอ้อยหามาดมนะ <laughs> อย่าอ้อยเดี๋ยวอย่าอ้อยตั้งกล้องกันเด้อจะหามาดมดอกบุก <laughs> เดี๋ยวอย่าอ้อยกลับร่างให้เบิ่งก่อน นี่นะคะเพื่อนๆนี่ดอกเขากำลังเริ่มยุบแล้วจ้ะ ที่คลิปที่อย่าอ้อยลงนั้นอย่าอ้อยหายไปเมื่อวานเมื่อวันที่ยัง <laughs> โอ้ยอย่าอ้อยหายไปวันที่24เนาะค่ะเพื่อนๆวันนี้25ดอกเขาก็เหี่ยวไหวเนาะนี่ค่ะลำต้น นี่ พอดอกเขายุบเขาก็อีกเกิดต้นจ้ะเพื่อนๆเขาอีกเกิดต้นชนิดแต่ว่าต้นใหญ่กว่านี้เด้อค่ะเพื่อนเดี๋ยวรอให้เขาเกิดต้นใหญ่ๆอย่าอ้อยหามาเด้อค่ะหามาเบิ่งเด้อ นี่ค่ะ เขากำลังเกิด นี่ อันนี้แกงได้แล้วค่ะเพื่อนๆนอใหญ่จ้ะ หน่อใหญ่แต่ว่าอย่าอ้อยบานแกงแค่รอให้เขาเกิดหลายๆก่อน กำลังจะเกิดมาอยู่ มาค่ะมาเนี่ยมาดมกันดมพิสูจน์นอบุกกันจ้าเพื่อนๆวันนี้อย่าอ้อยจะดมดอกบุกให้เบิ่ง ถ้าดอกเหมือนแม่นแบบนั่งอยู่ใกล้ๆแบบนี้ก็คงจะได้กินแล้วมั้งเนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้ต้นเด้อค่ะนี่แกงได้แล้วแต่ว่าอย่าอ้อยบานแกงเฮียเอาไว้ให้เขาเกิดได้หลายก่อนจ้าเพื่อนๆหน้าตาก็อาจจะบวมเด้อจ้าเพราะอย่าอ้อยไปให้ตากได้เปิดมือจ้าบานได้อาบน้ำอยู่นี่ดอกเขากำลังเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะเพื่อนๆถ้าดอกมันเหม็นนางไก่แบบนี้คืออีเฮือกินแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆมันเป็นผูกหวานจ้ะเพื่อนๆบ่แม่นผูกที่มันเกิด เกิดอันตามป่าเขานะจ้ะอันนี้พุกเอามาปลูกค่ะเป็นพุกหวานแกงแซ่บจ้ะแกงใส่นั่งใส่ไข่มดแดงใส่ปลาใส่กระดูกหมูโอ้แซ่บแกงได้ทุกอย่างแกงใส่ปลามาค่ะเพื่อนๆมาดมกัน ค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆค่ะเพื่อนๆ บ่เหม็นเลยค่ะเพื่อนๆ ปีกายนี้เขาเริ่มบานนั้นยายอ้อยมาเบิงจะมีแมงจุดจีด้วยค่ะ จะมีจุดจีตัวบางใหญ่จ้ะเต็มหนึ่งเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆจะเอาไปคว้ากินมันๆแต่ว่าปีนี้บ่เห็นจ้ะ บ่เหม็นเด้อค่ะเพื่อนๆอันนี้ดอกฟูกอันนี้บ่เหม็นจ้ะ ถ้าเหม็นก็อีเหม็นของเจ้าของนี่ล่ะ เพื่อน ดอกฟูกบ่เหม็นค่ะก้มลงเหม็นก็อีเหม็นของเจ้าของนี่ล่ะค่ะไปให้เบิดมืออย่างบ่ทันได้อาบน้ำเฮีย ค่ะจ้าวันนี้ละจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายอ้อยหาเพื่อนๆมาดมดอกบุกพิสูจน์ว่ามันเหม็นหรือมันหอมจ้ะบ่เหม็นเด้อค่ะเพื่อนๆหอมหอมหอมอ่อนๆบ่เหม็นค่ะบ่เหม็นให้เหม็นก็เหม็นของเจ้าของนี่แหละค่ะขอไปอาบน้ำก่อนนะคะเพื่อนไปให้อยู่เบิดมือ สวัสดีค่ะไปให้เบิดมือเบิดเวียนค่ะ ขอไปอาบน้ำก่อนจ้ะ